แต่กล้วยก็ยังไม่
กล้วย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 
นี่นี่นี่ครับ
ไม่กล้วยอยู่ไหน
กล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วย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 
ไหนไหนกล้วยกู
อย่าไม่กล้วยเดียวยุบหรือไม่กล้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการตีหม้อเคาะกระทะ รายการที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวของวิถีท้องถิ่นวัฒนธรรมการกินเมนูเด็ดเมนูร้อยเมนูแปลกเมนูหายากนำมาฝากท่านถึงหน้าจอ YouTube สอง เอส สอง สี่ ที วี พร้อมกับผมคนตายรับหน้าที่บรรยายตรงนี้เหมือนเดิมครับ ตีหม้อเคาะกระทะก็จัดเมนูเด็ดเมนูร้อยกันมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วครับและมาถึงวันนี้ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้เปิดครัวต้อนรับ เอฟ ซี รายการตีหม้อเคาะกระทะแขกรับเชิญจากแดนไกลที่ให้เกียรติมาเยือนเยี่ยมพวกเราชาวตีหม้อเคาะกระทะและท้องทุ่งหนองหญ้าปล้องซิตี้แห่งนี้ครับก็ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนครับพี่น้องไส้เลือดที่รับสูงลูกอีสานหัวใจท้องถิ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่มาใช้ชีวิตอยู่ในบางกอกหลายปีบอกว่าแลรายการตีหม้อเคาะกระทะแล้วคิดถึงบ้านคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบนี้ที่คล้ายคลึงกันก็เลยอยากจะมาเยี่ยมเยือนสักครั้งหนึ่งครับอุตส่าห์เดินทางมาไกลขนาดนี้ต้องมีอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆรายการตีหม้อเคาะกระทะแน่นอนครับ หลังจากทักทายบอกคลายคิดถึงกันเล็กน้อยตอนนี้โกมิดก็พาแขกรับเชิญของเราไปหาเสบียงเครื่องปรุงเอาไว้จัดเมนูเด็ดเมนูร้อยมายั่วน้ำลายท่านผู้ชมกันอีกแล้ว
ต้องวัดไหนใกล้สามสิบได้ไหม
ได้
ได้ รางวัล อันนี้ใกล้เบื่อแล้ว
ชีแล้ว
แล้วบาทอันนี้ของสี่สิบบาทได้ไหมครับ ได้ เราต่อขึ้นนี่นะ
ตามไปกินข้าวกัน
มาแต่มาแต่ไปเลยทิวเราเล่นนักลมหมดเลย
โอ้อเมริกาอยู่โม่นี่ได้การอย่างนั้นกองไตไก่บ่าวจะเมียเลือดตักมั่งนะคงไม่ว่านะแต่ว่าอเมริกาตักนั่งนะจะให้เลือดอีเหลี่ยม
มาถึงสตูดิโอทองถุงน้องยาปลองซิตี้ตอนนี้ชาวตีหม้อเคาะกระทะพิษเน่พิประสิทธิ์และผู้ช่วยทอกก็ได้จัดเตรียมวัตถุดิบรออยู่แล้วครับและเมนูที่ชาวตีหม้อเคาะกระทะจะมารังสรรค์กันวันนี้ก็พิเศษไม่น้อยครับไม่ใช่ทกคอห้อยและแค่กลืนให้ลงคอแต่เป็นการต่อยอดทางภูมิปัญญาและการผสมผสานวัฒนธรรมการกินทางภาคอีสานเอามาดัดแปลงแต่งเติมสีสันมาประชันกับวัตถุดิบและเครื่องปรุงของอาหารท้องถิ่นปักษ์ใต้บ้านเราแต่ยังคงไว้ด้วยรูปแบบเดิมในกรรมวิธีการปรุงแบบปู่ย่าตายายครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมเครื่องปรุงครับ
เป็นสูตรน้องยาปลองซิตี้ครับ
เป็นหัวอะไรหัวรากอะไรครับเบียร์
ไล่เพือก
ไล่เพือกอ๋อไล่เพือกนี่สรรพคุณทำไม อ๋อแกเก็ตแกเห็นว่ารุงขึ้นขึ้น
ขึ้นเดินไม่ได้ โอ้ปกติเอาตูดไหมครับ
ปกติไม่เอาตูดหรอก
อ๋อปั๊บอันนี้
ครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
อ๋อแต่มิ้นนั่นใช่ไหม
โอ้
แต่มิ้นมัน
มัน
กรอกกันกรอกกันกรอกกรอกกรอก
แพงที่สุดปากเป็ด
ครับ
โอ้เก่งนะ
ใช่ ตอนแรกมันเป็นไก่ใต้น้ำก็เลยก็พลิกออกมาเป็นเอาเป็ดดีกว่าที่มันไม่เหมือนใคร
หมายถึง รสชาติระวังไปรับไก่อะไรกินเลยวะ
มันร่อยคนละแบบครับ
รู้จักไหมยานัด
เรือนัดรู้ครับก็ประมาณ ทำห่ามหน่อย
ลูกลูกลูกเลื่อมเลื่อมมันนะ
อ่า
ไอ้ห้ามห้ามมันเริ่มเริ่มเออ
เลื่อมเลื่อม
อ๋อความหมายเดียวกัน
อืม
ผมคิดว่าแบกอะมั่มเดี๋ยว ไม่ใช่นะ
อ่าวัตถุดิบเริ่มต้นจ้าง
ใช่ไหมเป็ด เป็ดเชอรี่หนึ่งตัวต้องเอาสาวๆ
อ่า
virgin ด้วย
กระเทียม
กระเทียมแล้วก็กีมิน
กระเทียม กีมิน
ครับ ข่า
หัวข่า
ครับ แล้วก็
อ่าพริกไทยดำ
พริกไทยดำครับ แล้วก็
แล้วก็ดีบลีเอง
ใช่ครับสับปะรดอย่างนั้นสับปะรดนะ
อย่างนั้น สับปะรดผักชี
ครับ
หอม
ต้นหอม
ครับแล้วก็ไคร้
ไร่ ใบกรูด
ขาดไม่ได้เลย
อ่าพี่เนนะเกลือแล้วก็น้ำปลา
นี่มันเกือบกลัวนะครับนี่ครับผม
ถึงเราตำรวจนะเดี๋ยวตรงนี้
เนี่ยนี่กับคุกว่าไอ้ควันไกลอยู่จังหวะ
นี่นี่กุบาน
นะ
คว้านับโรย
ครับมันไกลๆครับ
ใช่ๆเนาะ
ครับ เดี๋ยวเชฟว่าป้าไปทิมนะวะ
แรกนะ
จะจังหวะเชฟว่าใช้หลักผักชีมันจะเพิ่มความหอมจังหวะ
ตำบ่
ตามไม่บ่อยวะ
หมดแตกกันนะ
โปเตกโปเตก
เออโอเค
นี่แหละตัวดี พริกไทยเนี่ยต้องปอกไหม
ที่
ว่า
หมาบ้านจริงพี่นี่
ครับ
เดือนหวยเลยอ่ะ
โอ้
ได้ของพี่เองมั้งเนี่ย
โอเคครับ
โอ้เละเละ
ผมเล่แล้วกินได้มาเชฟ
เครื่องร้อยอะไรไงกันไม่รู้
เละสีนะมันเดี๋ยวเรากินกัน โอ้เละเละ
อ่ะลองชิมดูอร่อยไหมว้า
ขั้นตอนต่อไปเหลืออะไรเออ
นี่เรื่องอะไรไหมครับ
นี่ลงมันเกลือเลยนะ
อืม
อร่อยไหม
หวาน น้ำลายเก็บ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 
ตอนนี้เป็นขั้นตอนการมักใช่ไหมครับเอ้ยลูกยานัดลงไปแล้วตอนนี้ ตามเลยนะครับ
ครับน้ำปลานิดนึง
นี่ต้องแห้งกับนี่แต่ว่าผลทุดนี่มันจะกินไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เกลือต้องพอดีจอบเพชรจอบไม่เพชรกับไอ้ปีต้องใส่ให้พอดี
โอ้นั่นงานมาเติมไม่ได้เลยเหรอเนาะ
จริงๆอยาก ขยำให้เข้าเนื้อ
ที่รสชาติที่ว่ามันสามารถดึงดูในในเนื้อได้คือมันไม่ได้ไปจังไปกับน้ำเราเราไม่ได้ใส่น้ำ
ใช่ครับ
ใช่
มันเก็บอยู่ในนั้นเลย
ได้สมุนไพรอะไรทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมด
อยู่ในเนื้อเม็ด
มันไม่มิ้นไม้เหรอ
ไม่เหม็นไม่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 
นี่อันนี้ ตัวนี้บุบบับด้วยเหรอเนี่ย
นี่นี่แสบมือนะไม่ใช่ว่า
ครับเอาเรียกไม่ไหมครับอ๋อผมแม่ผมคิดไปอื่นแล้วเนาะเดี๋ยว
แสบมือครับ มาเลยครับใส่เลย แล้ว พี่น้องเอาเลย
ก็ประมาณกี่นาทีกับที่ว่ามักเป็นนี่
สักสักสามสิบนาทีกำลังดี
เที่ยวก็ป้ามักถึงก็ป้านกในตู้เย็นมันนี่มัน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 แบบหรือมันอะไรแต่รูดมามันถือ
ผมว่าถ้าใส่ตู้เย็นเนื้อมันจะแข็ง
จะเก่งนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างนี้
ผมได้อาจารย์หญิงซักเราเลย
มาเร็วเลย
อ่านี่
ไม่เคล็ดลับไหมปีประเทศว่าไอ้มือไอ้แทบนี่หลังกลับไปได้ดี
เนี่ยครับนี่ครับ
ล้าง
ล้างกับ
ล้างน้ำเปล่าเลยครับ
เจนงอครับ
ล้างกับเหล้า
อ๋อหลังแบบนี้
กับเจนงอครับ
อ๋อ
โอเค
อ๋อนี่เคล็ดลับ
ล้างกับยาดองเลย
จริงครับเป็นเป็นเรื่องจริงเลยครับบ้านเรา
โอ้หลังใครนี่ครับพี่
บ้านเราเบื่อเราป่าเราเตือนก็มาไหวหลังมือละหลังถ้วยหรอกเรา
ผมบอกล้างล้างตะกรวด
เออ
ติเปลืองเปลืองงั้น
อ๋อเหมือนทิน
เรางานกินเป็ดโลน
เหมือนแอลกอฮอล์
ไม่กลัวป้าหลังมือหรอกหรอก
ก็เดี๋ยวเปลืองนี่นะ
ครับ
ไอ้ยาก็มองไปได้กันเลยล่ะตอน
อ่ามอบรางวัลครับ
เพราะว่าผมได้ข่าวว่า
ครับ
โกเป็นคนชอบกินน้ำชา
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่าผมหมา อีเสน่ห์เพราะว่านายกให้มาเชิญตัวไปปรับทัศนคติ ตอนเดียวยางกิโลร้อยอ่ะ
เราเจอกันแน่ครับถ้าว่ายังยังลงมาเนียน
ครับผมแปดโล
พี่แน่แน่มันนี่ตายกันตายกันตายกันจ้านี่ครับพี่น้อง เบอร์เบอร์เบอร์ตัดลองมามาเองก็คนมันเนี่ย
ตอนนี้กองท้ายของเราก็เริ่มเฮฮาขึ้นมาแล้วครับและนี่ก็เป็นหนึ่งแฟนคลับตีหม้อเคาะกระทะที่แวะมาเยี่ยมมาให้กำลังใจทีมงานวันนี้ครับ และตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมเครื่องปรุงก็เสร็จแล้วครับแต่จะปรุงเป็นเมนูแบบไหนและใครจะมารังสรรค์ให้เราได้ชิมได้ชมกันวันนี้เดี๋ยวตามโกมิตและทีมงานไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกมิตและทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะวันนี้เราอยู่ที่น้องยาปลองซิตี้ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับรายการตีหม้อเคาะกระทะกับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีน้องๆแฟนรายการ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็คือมิสเตอร์เซ็กแมนหรือว่าน้องเซ็กและก็น้องหญิง
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ อ่าคุณตี้ มาจากกรุงเทพมหานครเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรายการตีหม้อเคาะกระทะมานั่นไหมครับ
โอ้ประมาณชุดแรกๆเลยฮะฟัดเลือดครับ
ฟัดเลือด
ปุกเพ่งครับ
โอ้เมนูกุ๊กเพ่งเนาะโอ้ไม่ธรรมดาได้เป็นเฟนปันเตเป็นเฟนรายการเตียนเหนียวรายการแน่นครับผม
เหนียวเลยครับเนื้อนางเหนียว
สวัสดีกุ๊กเพ่งครับ
ครับ
มากันเลย
ถึง
มาวันนี้ครับที่มาทำอะไรครับ
อ่าไปตำแหน่งบอก
นี้จะมารังสรรค์เมนูก็คือเป็ดใต้น้ำ
เป็ดใต้น้ำเป็ดใต้น้ำเป็ดใต้น้ำ
ใช่ครับปกติเรากินแต่ไก่ใต้น้ำใช่ไหมอันนี้เราจะลากเป็ดลงไปกินใต้น้ำที่หนองยาปองซิตี้
ลากลงไปเลย
ลากลงไปเลยครับ
ไอ้ยาหลอกละแต่เรียกได้ว่าเรื่องก็จะเตรียมวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็ปลอมปรุง
ปลอมปรุงครับ
ครับจริงๆนะวันนี้ เราได้นัดนะนัดก็เรียกว่าวันรวมพลคนรักตกติ้นคนกินของร้อยวันที่ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ ถึงบางคนน้ำท่วมระดับตีนี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เจอกันเล่เล่น้ำครับตอนนี้น้ำน้ำเรือแห้งแล้ว ผมว่าดีว่าน่าจะอีกประมาณสักหนึ่งเดือน น่าจะแห้งดี
ที่ว่าเรือนในแคว้นระมักมาห้าคนใช่ไหมครับ
ก็
มีผมมาคนเดียวครับ
อ่าโปรเฮดเลยแต่ว่าเดินทางมาคือพอก็มีประกาศแล้วว่าคืออันรวมพลเราก็เรือนแต่ว่าไม่เจอแซกแมนเนื้อน้องแซกนะกับน้องยิงคือไม่ยอมนึงว่าคือจะมาให้ได้
จองตัวละมันเลื่อนไม่ได้มันเลื่อนไม่ได้ยังไงคือต้องมาต้องมา
โอ้คือต้องมา
กับใช่ขึ้นตัวไม่ได้ถ้าขึ้นได้ก็ไม่มา
ไม่ใช่กองใหญ่ไม่ใช่ไรนะไม่ใช่
ไม่ครับ
กองใหญ่กองใหญ่
ยินดีต้อนรับน้องครับผมชอบบรรยากาศที่นี่ดีครับ
สู่น้องยาบลองซิตี้ครับปีนี้ครับ
ผมไม่รู้ว่าแฟนที่มาเขาจะประทับใจมันหรือไม่ ผมกลัวอีกเขาไม่ประทับใจไม่เห็นสภาพที่เป็นแบบนี้
อ๋อคือโลกแบบบานๆจริง
ๆบานๆจริง
กล้องเตะเลย
เราไม่ได้ปรุงแต่งแบบเนี้ย
เราเด็กบานๆไม่ใช่เด็กหัดใหญ่ในร้าน
อ่าไอ้ยะแสดงว่าเล่หมาอะไรหัวจนกัน จัดเจนเลย
รู้สึกยินดีนะมิสเตอร์แซกแมนแล้วก็น้องยิง
โอ้เดี๋ยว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  จบแต่งกลอนนักนี่ก็แบบสดดิ แบบนี้ครับจบนักจบนัก
รุ่นลาวไอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ต้องเขียนบทเลยอย่า
จบทุกวันพูดทุกวัน
ก็ยินดีต้อนรับด้วยความประทับใจ
ครับ
ปีนี้จะต่อที่
ครับ
เอาเจ๊กับเจ๊เจ๊
ผมมานี่ต้องยศไปยศมาเลย
ผมได้ตามมาครับ
ก็ที่นู่นที่ตีหม้อคอตาอกไปสุกอีพี่นี่ไม่ทราบว่าทำจิ้มทำกิน
มันหาวัตถุไม่ได้ที่กรุงเทพบางอย่างมันไม่ได้
หรือกุ้ง
ผมเลยพลิกแปลง
อยากมันนี่เลย
พลิกแปลงเลยครับ
วัตถุดิบบางอย่างไม่ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็พลิกแปลงยากว่าคือห้าหมูไม่ได้ก็เอาไก่เต้นไหนบ้างเนี่ยถ้าเล่นไม่ได้ก็ใจหมูสังหมูสังหมูสัง ไหนบ้าง
ครับบอกเลยว่าดีใจมาด้วยใจจริงๆครับ
เห็นบอกว่ามาจากเครื่องบินมาจากเครื่องบินตอนนี้
มาจากเครื่องบินครับ
เห็นมาด้วยใจ
ไปหลังบอก
ตอนนี้วัตถุดิบเตรียมพร้อมมาแล้วถึงเราก็มักตั้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยอ่าหนึ่งชั่วโมงครับผม
นั่นนั่นก็เรื่องนะพอดีคนก็เริ่มตั้งกาวเรา
ครับ อ่ามาแล้วเรา
ตรงนี้ต้องงดงามครับ
มันมาอีกแล้ว
เราก็ลงมือจุดไฟวะ
ครับ
ตั้งเตาจุดไฟพร้อมปรุงครับ
ขั้นตอนต่อไปคือ
เชฟครับ
จะข้าวหมดการปรุง ติดตามเลยครับท่านผู้ชม
เตรียมเอาไปโต๊ะบนรถไทยวันนี้เลยนะวันนี้นะ
ผมใจแบบนี้ครับแบบคุณหัวหน้า
อันนี้เตาหรือปรับน้ำครับ
เดี๋ยวมันเป็นหลูนู่การดัดแปลงกล้วยก็ยังไหม
กล้วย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 
นี่นี่นี่
ไม่กล้วยอยู่
กล้วยกล้วยอยู่ไหน
ไม่ใช่กล้วยดิกล้วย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 
เอากล้วยดิพี่เรื่องกล้วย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 
ไม่ไม่กล้วยกู
อย่าไม่กล้วยอีกเดียวยุบหรือไม่กล้วย
โอ้นี่มือผมไปกับนี่
ย่อ
ดียกนี้ออก
อย่าอย่าอย่า
อย่าหลัก
อย่าหลัก
ร้อนอย่างนี้
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปแล้ว
บอกไว้กับใจธรรมชาติทุกอย่างเลยนะ
เคยกินแต่เบียร์
นี่มันมันเบื่อละเตาอังเราเลยเรา
ครับ
หลังจากกลองโอ้แล้ว
กลองโอ้ได้ร่องตัวเลย
น่าน่าว่าน่าว่าจะได้ประมาณสองทิปมาน่าน่าจะยึดแล้ว
น่าจะปืดเลยนะ
ครับแต่ว่ามันมีผู้รับสนับสนุนมาช่วยเหลือตรงนี้
ประมาณจะบนเรือมาเรือกลองอย่างนี้ เยอะเยอะปันมือไปได้ ปันมือปันมือปันมือ
ไม่ได้ไรห้างควันมา
วาวนกอันนี้วาวนก นี่วาวนกครับผม
นี่เดี๋ยวเรามักไว้กันน่าจะพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้หอมเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปทำเลยครับ
เป็ดตีมักวายประมาณยี่สิบนาที
แบบนี้นะ
อัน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 ปากมาตั้งกลางนี่ใช่ไหมครับ
ปากปากหม้อกับ
โอ้กระจายปากเป็ด
อ๋อ
ปัดมือนะ
น้ำใส่ด้านบน
แล้วไม่ได้ไม่ได้บนนี้เหรอ
ไม่ใส่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไหม้ให้ดู
อ่า
เออวิธีการมันทำมันแปลกนะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะให้มันไอน้ำเนี่ยนะครับละอองน้ำหรือว่าไอน้ำเนี่ย
ใส่ไก่เหมือนวิธีการอุ้งเราเตือน
ใช่ครับใกล้ๆกัน
ใช่ใช่
พอเราวางบนนี้ปุ๊บเดี๋ยวไอมันเนี่ยจะร่วงลงไปในเป็ดแล้วมันจะ
ประมาณเหมือนว่าอุ้งเราปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ได้
สามสิบนาทีแต่ว่าเป็ดตัวนี้มัน virgin อยู่น่าจะประมาณสักสิบห้านาทีพอ
เฮ้ยโหกินเลยครับไม่เคยบ้านเป็ดตัวนี้มาเลยครับ
ไม่ไม่เคยผ่านมือชายครับผ่านมือ
อย่าเชื่อได้งานปีนี้เงียบไปรอบคืนเลยทั้งหมด
ไอ้ยาละไอ้ยา
เรียกผมบ้าเลย
น้ำประมาณอ่าประมาณครึ่งลิตร
ดูประมาณ
ครึ่งลิตรคือประมาณนะนะ
ใช่ครับ
ประมาณประมาณการ
จริงๆพอมันเดือดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเปลี่ยนน้ำประมาณสักสองรอบ
สองรอบเลยนะ อ๋อเพราะว่าถ้าว่ามันร้อนปุ๊บมันมันจะไม่มีไอไอไอน้ำลงในนี้
ได้ได้
ครับ
แต่มันไปแล้วมั้ย
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
ลงเลยก็นะน้องตั้งเลยครับ
ก็เป็นจะทำการตั้งหม้อหม้อ
ตั้งหม้อจะตั้งเนื้อครับโกมิด
ไอ้ยอกไปไอ้ยอกไปกิน อ๋อนี่ตั้งมันนี่เลยเหรอ
อ๋อต้องต้องใส่ไฟอ่อนๆนะ
อ๋อลองดูว่าไอ้มันขึ้นไหม คือคือตรงนี้ต้องต้องต้องให้มัน
ต้องสนิทเลย
อ๋อต้องสนิท
ถ้าไม่สนิทเนี่ยไม่
อืม
แล้วเนี่ยน้ำมันลงเยอะเลย
น่าสงสารน่ากินไม่ได้เลย
กันมาช่วยกัน บ้านบ้านโบราณทางลาย เอาโชว์ฝีมือเอาโชว์ลวนลาย
ถึงเปิดเรือมั้งครับกับข้าวเรา ไปถึงไหนแล้วกุ๊ก
ตอนนี้ผ่านมา
ตอนนี้กุ๊กเกลียดอย่างเดียวแล้ว
เปิดเรือครับ
ปกติแล้วทางมิสเตอร์เซ็กแมนทำอยู่ที่กรุงเทพอันชัย แก๊สกำหนดไฟได้แต่ว่ามิสเตอร์เซ็กแมนมาพบ หมายพื้นของน้องยามลงซิตี้ที่นี่จากข้าวจากออกก็ได้คนละนี่ แต่งแต่งไฟอยู่แต่งไฟ
ดับไปทุกเลยนะ
ลืมลืมเกลียด
มาปรึกษาพี่นี้ได้กับปรึกษาพี่ตกกระดาในเรื่องไฟ
แต่งไฟอะไร
ครับเรื่องไส้ไฟเนี่ยต้องปรึกษาว่าจะต้องกับ
เฮ้ยผมบอกเลยนะถ้ากินไม่ได้แต่เดี๋ยวผมบอกเลยนะผมแย่งไว้กับไปเลยแต่เดี๋ยว หลังจากนี้เราจะทำการหยกหม้อกับ
หยกหม้อกับ
หยกหม้อเอ๊ะวิดีโอนี้ใช่ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะ เป็ด
หรือว่าเอาหยอก
หอม หอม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 อย่างเร่ง
อ๋อใส่ตอนน้องบักกี้ ตอนนี้ตอนนี้ก็เราบังรองครับ
หลังจากใส่ต้นหอมแล้วก็ประมาณ
สักห้านาที
สักห้านาทีนะ
ห้านาทีครับ
หยอกเลย
ห้านาทีพันไปครับ
ครับโอเคอ่าผมอีกควัดนะครับใครแต่งอะไรก็บอกเดี๋ยว พูดพูดหยอกหม้อครับ
ครับผมเปิดว่างหม้อก่อนนะ
อ๋อ
ดู
อยู่ในนี้อยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างครับอ๋อมันยบอยู่ตา
ที่
ใช่ครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวก็แยกเป็ดใต้น้ำ ไอ้ยังลักกะ
อย่างหอม
ไอ้ยังลักกะ
ได้ไหมออกแล้วอ่ะ
ไอ้ยาหอมอย่า ไอ้ยา
เดี๋ยวครับไอ้ยเรากระโดดออกมาเลยนะ
ไอ้ยานี่ล้ำเลยนะ มันเมื่อยางเลยอบเลย
แล้วไม่เจ็บเป็ดเลย
สุกแล้วเรียบร้อย
โอ้ควันลองชิมเจ๊งเลยกับพร้อมชิมใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวนั้นเราเราวงชิมกันว่าคุยกับ
เออเราเราวงเราวงเราวง
เอาท่านผู้ชมครับ
ครับ
ตอนนี้เป็ดใต้น้ำได้รังสรรค์โดยมิสเตอร์เซ็กแมนกาเซ็ตสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเข้าหมดการชิมลองชิมเลยว่ารสชาติมันจะเด็ดแค่ไหน ดวงอาทิตย์ลับก็กว่าเล็บปูดารีมีพลังก็ไม่จะทำการชิมเป็ดใต้น้ำในรองยามรองซิตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมครับ
ท่านผู้ชมแล่อยู่เหนื่อย
กูไม่จะทำการชิมนะครับนะ ชิมไปปลอมๆกันนะครับนะ
อ่ะชิมได้นะ พูดว่าอะไรเดี๋ยวชิมก่อนนะจับมือเราเดี๋ยวเนี่ยเยอะๆอยู่ โอ้ดูครับไปเลยเนาะว่ามันหนุ่มขนาดนั้น
โอ้ย นี่คือครั้งแรกของเมืองไทยเลยครับที่ว่าโกมิดได้ชิมเป็ดใต้น้ำเปิดเปิดเปิด
หยัดเขียวติดกลองเลย
เปิดเปิดเปิด
ผมผมผมไปกินลิ้นเป็ด
นั่นตัวเป็ดเลยนี่
ไปได้ไหมครับ
ลิ้นมันปากมัน
กับมันหอมเครื่อง มันได้ใบกรูดได้อ่าไคลถึงนี่มาได้เนี่ยพริกไทยดำนี่ก็มันเป็นเหมือนกับเครื่องผัดเผ็ดทั่วไปเนี่ยครับท่านผู้ชม แต่เพียงว่า เอาเครื่องมาถึงนี่เอาไปมัก ถึงนี่พอเอามามานึ่งนะมันเหมือนมันเหมือนนึ่งนะ น้ำของเป็ดที่มีความหวานที่มีความมันอะไรพอมันเข้ากับเครื่องโดยที่ว่าไม่มีน้ำเป็นส่วนผสมถ้าว่าเราต้มใช่ไหมเราแกงมันต้องใช้น้ำเป็นส่วนผสมใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้มันร้อยมันหอมมันมันมันหวานคือไม่มีน้ำเป็นส่วนผสมมันมีแต่เครื่องกับเนื้อเป็ด
ถ้ารูปแล้วไม่มีข้อแม้
สุดยอด
สุดยอดนะ
ร้อยจริงๆยอมรับเลยนี่สั่งอะไรของผมเลย
ครับ
ถ้าวันนั้นผมคงจะไม่รอช้านะ
ครับผมก็ก็ยื่นปีนี้กลับบ้านครับ
ที่อร่อยที่สุดคือตับ
ตับมันนะ
เฮ้ย
โอ้นี่นี่ร้อยเพื่อนแล้วก็เป็นเกียรติจริงๆกับที่ว่าผมจะได้ลองตับมันผมผมจะได้รู้ว่ารสชาติมันจะนิ่มเมื่อร้อยแค่ไหนครับ
เรียกว่าดำตับเป็ดเป็ด
เอ้า ไปกินเร็ว
ไอ้น้อย
บ้าบ้างเดี๋ยว
ไอ้มี่ไอ้มี่ ไอ้มี่บ้าเหรอเดี๋ยว พี่เจนนี่ว่ายังไงกับนี้นะมันร้อย
ยังไงน้องครับพี่พี่บ่าว อ๋อโอ้ยสุดยอดจริงๆ
รสชาติคงดีไหมครับเหมือนเดิม
เป็นไหมครับรสชาติ
โอเค
จัด
ครับร้อยครับร้อยครับ
รอดกับรอด
รอดรอด
รอด รอด
พี่น้องครับเชิญตะกี้กับ
กับไอ้เพื่อน
ผมเห็นผมเห็นเล่นหมุนเม่นแม่เลยอย่าตีนิดแรง
ตอนนี้ก็พอดีก็เป็นแฟนรายการและเป็นเพื่อนโคมิดกันก็เดินทางมาจากกรุงเทพ โอ้โห ผัดด้วยมั้งครับเป็นสั้นๆอย่าง ครับ
ร้อยเวอร์
ไอ้ก็จัดเจน
รสชาติ
เข้มข้น
ครับ
ปัดมันนั่นไปแต่ว่ารสชาติเข้มข้น
วันนี้เป็ดเป็ดบ้านนะ กินเลยครับ
อร่อยเว้ย
นี่ร้อยจริงหรือว่าก็ตั้งให้ร้อยครับรสชาติเป็นมึงมั้งครับ
เต็มปาก
อ๋อเต็มปากเลย
ผมเห็นเลยได้
อร่อยเวอร์
ผมกินได้
อร่อยเวอร์
อร่อยค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับนี่เมนูอันคือเป็ดใต้น้ำแต่ได้รังสรรค์
โดย
โดยมิสเตอร์แซกแมนก็ได้ชิมกันโดยความอร่อยอร่อย
ตกลงสรุปแล้วกินได้กู
กินได้กินได้
กินได้เลยร้อยกัน
รสชาติเยี่ยมเลยถือว่าเป็นเมนูอีกทางเลือกหนึ่งของท่านผู้ชม
ครับ
เจ้าตีหม้อกอตาไปตั้มกินนั่นเลย
อ่าพาไปตำตำได้ถ้าท่านผู้ชมเลขจบคลิปนะแต่ถ้าทำไม่ทุกวนกลับมาเลขกลางผมว่าไม่เกินสิบกลังทำเป็น
ก็ทำไม่ถูกเลย
ถ้าทำไม่ทุกเลยก็มาตีน้องอยากลองดีๆ
โอเค
ครับต้องขอบคุณน้องแซกมากๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณน้องแซกเลยแล้วขอบคุณน้องน้องยิง น้องยิ่งมากๆที่ได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครก็คุณอ่าคุณตี้
ครับ
อ่าก็คุณ
คุณตี้มาด้วยใจครับ
จริง ๆ ผมชอบวัฒนธรรมของภาคใต้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ คือที่
ของท้องถิ่น
ใช่ของท้องถิ่นที่โกเขาทำอยู่แล้วเนี่ยคือดีอยู่แล้วครับ
ครับ
อยากให้รักษาแบบนี้ไว้นะครับ เคยเห็นแต่ใน YouTube มาดูของจริงเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าสุดยอด
รายการนี้ผมถือว่าเป็นรายการที่ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้
ครับ
อยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันส่งเสริม ช่วยกันสนับสนุนมีน้อยคนมากที่มีจิตใจที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมทางภาคใต้ ในฐานะที่ผมเป็นคนใต้ก็ขอชื่นชมทีมงานทุกคนครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมสามารถรวมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ไปพร้อมๆกับรายการตีหม้อเคาะกระทะได้ครับโดยการกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พบกันไหมในรายการตีหม้อเคาะกระทะเย้
ขอบคุณน้องเล็กมากมากครับ
ตั้ง
สุดยอดครับ
อ่าขอบคุณน้องยิ่งมากมากครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
มัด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 ผมอยู่ต้องไปไม่ได้เล็กมากปิดกล้องเลย
พี่กอง
ทุกอย่าง
ขอบคุณครับ เอาเลยเลย
ครับทุกอย่างธรรมชาติรังสรรค์ให้ขึ้นมาเลยบนโลกใบนี้มีอาหารมากมายให้เลือกกินให้เลือกรับประทานครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ลงพิษลงโทษหมดเลยครับอาหารทุกอย่างครับเราเพียงแต่สืบต่อครับ
โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับครับเรื่องดีๆถือมากันไปยังไงครับขอบคุณครับ
ความสุข ความอบอุ่น รอยยิ้ม และมิตรภาพ ได้รับรู้ ได้เห็น ได้เข้าใจที่ไปที่มาทางเครื่องปรุงและวัตถุดิบ ไม่ละหูลับตาดัดจริตปิดความจริง ขอบคุณและเคารพคุณค่าของชีวิตที่จะต้องสูญเสียในเมนูนั้นๆ เพราะบรรยากาศทั้งหมดมีส่วนสำคัญที่จะเสริมเพิ่มความโอชา ในทุกๆเมนู ทุกๆวิธี ทุกๆชนชั้นของอาหาร เราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของรายการแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้ชิมได้ร้อยได้บายใจกันแล้ว กับเมนูเป็ดใต้น้ำโดยฝีมือของกุ๊กมิสเตอร์แซกแมน คนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาบรรพบุรุษให้ยังคงอยู่สืบไปครับ นี่ก็เป็นวิธีอีกหนึ่งเรื่องราวจากชาวน้องยาปลองซิตี้ที่ยังคงยึดถือปฏิบัติอย่างหนักแน่นครับ แลแล้วบายใจแลแล้วทุกใจ อย่าลืมกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้สร้างงานดีๆต่อไปครับ
อ่าประวัตินี้ครับท่านไม่ได้มาจะได้โค้งจังเต็มนี่แต่มีคนอีกควักได้ไงครับเชิญครับ
เกิดอะไรครับ
ผมฝากตีแนบฝากตีแนบฝากตีแนบ
ควักตีนไม่ได้
แต่ตีนนี่น่ากินตีนนี่นะ
ท่านผู้ชมครับก่อนจะจบรายการในวันนี้ขอฝากข้าวงานรวมพลคนรักท้องถิ่นคนกินของร้อย ที่ทาง ทู เอส ทู ซี Studio รวมกับรายการตีหม้อเคาะกระทะจัดขึ้นมาเพื่อพบปะสร้างสรรค์รวมกินของร้อยรวมจอยความสุขกันครับหลังจากที่ได้ประกาศเลื่อนงานในรอบที่แล้วเพราะติดอุปสรรคเรื่องสถานที่ไม่พร้อมแต่รอบนี้จัดจริงจัดชั่วจัดแน่นอนครับเชิญพี่น้องคนรักท้องถิ่นคนกินของร้อยวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบเก้า มารับอรรถรสความสุขความอบอุ่นร้อยแบบบานๆในงานคนรักท้องถิ่นคนกินของร้อยปีสองครับส่วนรายละเอียดจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นติดตามกันได้ทาง Facebook Fanpage ตีหม้อเคาะกระทะเพื่อการดูแลที่ทั่วถึงงานนี้รับจำนวนจำกัดนะครับใครจองก่อนได้ก่อนมาเล่นกันกินกันตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเช้าครับรับประกันความร้อยโดยโกมิตรและครอบครัวตีหม้อเคาะกระทะทุกๆคนครับร้าน ยาบลองซิตี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านขอบคุณที่ติดตามชมพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตีหม้อเคาะกระทะ